เหมือนสามีคุณจะมานะ รีบไปแอบในตู้เร็ว ว่าไงดีนะ อุ้ย
ดีฮะน้า เล่นปิงปองกับผมไหม
เล่นบ้าอะไรมึงเนี่ย มึงมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
เพราะผมตีปิงปองในห้องแม่อยู่เมื่อกี้แล้วก็เข้ามาแอบในนี้เพราะว่าได้ยินเสียงคนเดินเข้ามานะครับ ว่าแต่ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
ที่ไม่เล่นแคบจะตายที่นี่มึงบ้าหรือเปล่า
ถ้าน้าไม่เล่นน้าซื้อหน่อยก็ได้นะฮะ
ไม้กับลูกแล้วเท่าไหร่อะ
ลูกปิงปอง 500 เองฮะ
มึงจะบ้าหรือเปล่า ลูกปิงปองบ้านพ่อมึงลูกละห้า
แต่ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
เด็กเหี้ย 500 500 เอาไปแล้วก็เงียบๆ นี่มันรอบที่สองแล้วนะ มึงเล่นปิงปองที่นี่สองรอบเลยเหรอไอ้เด็กเหี้ย
ดีฮะน้า แหม ถ้าเป็นคนอื่นคนไกลไป ว่าแต่ซื้อไม้ปิงปองหน่อยได้ไหมฮะ
ไม้ละเท่าไหร่อีกอะมึงอะคราวนี้อะฮะ
ไม่เท่าไหร่เองฮะน้า ไม้ละ 1,000 เอง
มึงจะบ้าเหรอ ใครสอนการตลาดมึงเนี่ยไอ้เด็ก
แต่ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
แม่เจ็ด ถึงกูจะเจ็ดแม่มึงจริงๆก็เถอะ เอามา 2,000 เลย กูเบิ้ลให้ ตั้มลูก ว่าแต่ไม้ปิงปองกับลูกปิงปองที่พ่อซื้อให้อยู่ไหนแล้วลูก
ต้องไม่เชื่อแน่ๆเลย ผมขายไปในราคา 2,500 บาทเลยฮะ
ไม่ดีเลยนะตั้ม ไปโกงใครมา ลูกจะต้องไปสารภาพบาป
ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
มึงอีกแล้วเหรอไอ้เด็ก